มื้อนี้เมนูนึ่งปลาครับนี่ครับนึ่งปลาครับ ครับหมักเรียบร้อยแล้วครับนี่ หมักเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นซึ้ง นี่ครับใส่ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ใส่ผักอีตู่นี่ครับ หนึ่งใส่เห็ดนางฟ้าครับอันนี้นี่ นี่เห็ดนางฟ้าซื้อมาครับสองถุง นะครับถุงละยี่สิบบาทครับ ครับนี่ครับ มาต้องแรงครับนี่ครับ อย่างนี้แซ่บครับแรงนี่ครับ ปลาก็หมักเรียบร้อยแล้วครับนี่วันนี้สิล้างผัก นี่ครับ นี่ครับเอาผักอีตู่ ตะไคร้ห้องพื้นครับ นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวเสียวปลามาลงนะครับแป๊บนึงครับ นะครับ ปลามาลงนะครับนี่ครับ ครับตัวใหญ่ๆครับตัวละโลครับซื้อมาครับ เฮ็ดกินอยู่บ้านนะครับมันกันหลายๆคน ครับ เดี๋ยว ให้มัน เดือดๆได้ที่น้อยจั่งสิเอาเห็ดลงนะครับ ครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งครับ หมากอันนี้เอาลงเลยนะครับว่ามันสุกยากครับเอาลงพร้อมกันเลย อืมจั่งสิได้แซ่บมันสิได้เปื่อยๆครับ นี่ครับเห็ดนางฟ้าครับพู้นนะครับสุดท้ายพู้นนะครับจั่งสิเอาลง ให้ปลามันสุกจักหน่อยกันครับ นี่ครับ นี่เริ่มมีไอกันนะครับ แซ่บครับมื้อแลงกับแจ่วปลาแดกแจ่วพริกดิบ ครับเห็ดนางฟ้า ครับจักหน่อยสิเอาลงนะครับ ครับขอบคุณติดตามครับ ใส่เห็ดไปครับ เพิ่มรสชาติจักหน่อยครับ ครับ เมนูนึ่งปลาครับ